สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง หก หุ้นไทย ซึ่งถ้าคุณถือตั้งแต่ต้นปี หกสี่ ยาวมาจนถึงณปัจจุบัน คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีในทันที จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยเนาะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นปีใหม่แล้วนั่นเองเนาะ เผลอแป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาพูดถึง หก หุ้นไทยนะครับ ที่ถ้าเราถือตั้งแต่ต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมา ยาวไปจนถึงณปัจจุบัน หรือว่ายาวไปจนถึงเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขายออกมาเนี่ย เราอาจจะกลายเป็นเศรษฐีได้ในทันทีนะครับ จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะ เรามาดูกันดีกว่าครับ สำหรับข้อมูลนำมาจากในแอป Stock Radar ในส่วนของ Top Gainer นะครับ ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ หก นะครับ ก็คือหุ้นสบาย หรือว่าบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน สำหรับหุ้นสบายนะครับ ก็เป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้า ไอ พี โอ มาได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อช่วงปลายปี หกสาม ที่ผ่านมา เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น แต่ว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็ทำให้ราคาของหุ้นสบายในปี หกสี่ นะครับ ราคาเติบโตขึ้นมามากถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครเอาเงิน หนึ่งแสน บาท ไปลงทุนกับหุ้นสบายเมื่อช่วงต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย พอร์ตของเราก็อาจจะกลายเป็นหลักล้านกว่าบาทแล้วก็ว่าได้นะครับ สำหรับหุ้นสบายนะครับ ก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับตู้เติมเงินอัตโนมัติ ซึ่งแบรนด์ของเขาก็คือเติมสบายพลัส ตู้จำหน่ายสินค้าและเครื่องดื่มอัตโนมัตินะครับ ผ่านแบรนด์ Vending Plus แล้วก็บริการติดตั้งวางระบบศูนย์อาหาร รวมถึงบริการจัดการศูนย์อาหารแบบครบวงจรนะครับ แล้วก็ธุรกิจรับชำระเงินและเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของสัดส่วนรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของรายได้จากการขาย ก็คือการขายสินค้าผ่านตู้จำหน่ายสินค้านะครับ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการให้บริการนะครับ มันก็จะมีในส่วนของบริการเติมเงินผ่านตู้เติมเงินนะครับ แล้วก็โฆษณา อันนี้จะมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายได้อื่นๆนะครับ จะมีพวกบริการตามสัญญา แล้วก็ดอกเบี้ยชำระอะไรพวกนี้นะครับ โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เราจะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบสี่จุดสามแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปดสอง ล้านบาท กำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่ากำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกสี่ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาถึง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงในการของปีที่ผ่านมา สำหรับค่า พี อี เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่า ค่า พี บี วี ก็เช่นกันครับ อยู่ที่ระดับ สิบ เท่านะ ถือว่าสูงมากๆนะครับ ลำดับที่ห้านะครับก็คือหุ้น พี เอส จี หรือว่าบริษัท พี เอส จี Corporation จำกัดมหาชน สำหรับหุ้น พี เอส จี นะครับก็เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง พวกโรงงาน คลังสินค้า โรงพยาบาล สำนักงาน ศูนย์การค้า รวมไปถึงบ้านเรือนอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็ทำ แต่อย่างไรก็ดีนะ ในปัจจุบันเนี่ยตัวบริษัทก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ ซึ่งในงบราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยขาดทุนสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ตัวบริษัทก็มีขาดทุนสะสมด้วยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท ก็เป็นหุ้นที่ขาดทุนนะครับ แต่ว่าราคาของตัวบริษัทเนี่ยไม่เหมือนกับที่เขาขาดทุนเลยนะ เพราะว่าถ้าใครที่ถือหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ต้นปี หกสี่ นะครับ ยาวมันถึงณปัจจุบันเนี่ย คุณจะมีกำไรมากถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ย ณ ตอนนั้นที่ลงทุนหุ้น พี เอส จี ไปนะครับ ณ ปัจจุบันคุณจะมีเงินอยู่ประมาณล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น พี เอส จี นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด สตางค์ต่อหุ้นนะครับล่าสุดนะครับ มีข่าวว่าเขามีการเสนอซื้อหุ้นจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวที่ทำให้ราคาของหุ้น พี เอส จี มีการปรับตัวขึ้นมาหรือเปล่านะ ลองไปดูนะครับ ลำดับที่สี่ หุ้น W หรือว่าบริษัท Wow Factory จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น W นะครับ ก็ทำธุรกิจอยู่สองอย่างก็จะมีธุรกิจอาหารแล้วก็ธุรกิจผลิตและจำหน่ายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยพอๆกันเลยนะ สำหรับธุรกิจอาหารนะครับ เขาก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านพิซซ่าแบรนด์โดมิโนพิซซ่า แล้วก็ร้านขนมอบ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ผลประกอบการของหุ้น W เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกสี่ ตัวบริษัทขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท แล้วก็มีขาดทุนสะสมด้วยนะครับ อยู่ที่ สามร้อยส สามสิบจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวบริษัทจะขาดทุน แต่ว่าราคาของหุ้นเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่ขาดทุนเลย เพราะว่าในปี หกสี่ เนี่ยราคาหุ้นก็เติบโตขึ้นมามากถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่มีเงิน หนึ่งแสน บาท ลงทุนกับหุ้น W เมื่อช่วงต้นปี หกสี่ ยาวมาจนถึงปัจจุบัน มูลค่าพอร์ตของเราอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน กว่าบาทเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในข่าวของหุ้น W เนี่ย เหมือนเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้น แล้วก็การลาออกของคณะกรรมการบริษัทของเขาด้วยนะครับ อันดับที่สามก็คือหุ้น บี วาย ดี หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน หรือถ้าเราเรียกกันก็คือหุ้น Beyond นั่นเองนะครับ ในปี หกสี่ นี้นะครับ ราคาของหุ้น Beyond ก็ปรับตัวขึ้นมามากถึง สามพันยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบเก้าบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ใครที่มีเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ลงทุนกับหุ้น Beyond เมื่อช่วงต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมาถือมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีมูลค่าพอร์ตอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาทเลยนะครับ โดยที่ธุรกิจของหุ้น Beyond นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ หรือว่าเป็นโบรกเกอร์นั่นเองนะ เป็นพวกที่ปรึกษาการลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ นะครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาของเขาก็ขาดทุนนะซึ่งในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยก็ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามสอง ล้านบาท แล้วก็มีขาดทุนสะสมด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบแปดจุดสามแปด ล้านบาท ราคาก็ไม่เป็นไปตามผลประกอบการที่เกิดขึ้นเลยนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถ้าเราเข้าไปอ่านในข่าวนะครับ มันมีข่าวที่ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริษัทนะครับ มาถึงอันดับที่สองนะครับ ก็คือหุ้น เอช อี เอ็ม พี หรือว่าบริษัท Health Empire Corporation จำกัดมหาชน เอช อี เอ็ม พี ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ประกอบธุรกิจค้าปลีก ผ่านแบรนด์ Gizman แล้วก็แมงป่อง ในส่วนของ Gizman เนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของแมงป่องเนี่ย พอรู้นะครับ ในช่วงที่ ซีดี ค่อนข้างเฟื่องฟู ร้านแมงป่องก็ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ดูจะมีรายได้ที่ดีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา แต่พอซีดีมันหมดความนิยมแล้วนะครับ เข้าใจว่าร้านแมงป่องเองก็น่าจะได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไอ้สองแบรนด์นี้นะครับ เขาก็ขายในส่วนของสินค้าที่เป็นพวกแกดเจ็ตนะครับ พวกเทคโนโลยีต่างๆ นาฬิกาหูฟังที่มันเป็นอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์หรือของ แล็ปท็อปหรืออะไรก็ตามนะครับ พวกนี้แหละนะ ซึ่งเขาก็จะมีขายทั้งออฟไลน์นะครับ ที่เป็นหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ โดยที่สัดส่วนรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดจากรายได้จากการขายเนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้จากค่าเช่าและบัตรสมาชิกนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกที่เหลืออีกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้อื่นๆในปัจจุบันเนี่ยตัวบริษัทก็ยังขาดทุนนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เราจะพบว่าตัวบริษัทก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีขาดทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสี่ ล้านบาท อย่างไรก็ดีในข่าวเนี่ยพบว่าเขามีการรวมพากันด้วยนะครับ จาก หนึ่ง บาทเป็น สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์นะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะ อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวบริษัทจะขาดทุน แล้วก็มีขาดทุนสะสมด้วย แต่ว่าราคาของหุ้น เอช อี เอ็ม พี เนี่ย ในปี หกสี่ นะครับ ก็เติบโตขึ้นมามากถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครมีเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ย แล้วก็เอาไปลงทุนกับหุ้น เอช อี เอ็ม พี ในช่วงต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ยาวมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะมีมูลค่าพอร์ตมากถึงประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งราคาของหุ้น เอช อี เอ็ม พี ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น อันดับที่หนึ่งนะครับ จะเป็นหุ้นตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากหุ้นตัวนี้ครับ หุ้น เจ ที เอส นะครับ หรือว่าบริษัท Jasmine Technology Solution จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้นตัวนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะ ธุรกิจของเขานะครับ ก็ทำเกี่ยวกับจัดหาออกแบบติดตั้งและทดสอบระบบสารสนเทศแบบครบวงจรนะครับ สัดส่วนรายได้ของเขาก็จะมีในส่วนของธุรกิจจัดหาออกแบบวางระบบโทรคมนาคมเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมานะครับก็จะเป็นธุรกิจจัดหาออกแบบวางระบบในส่วนของคอมพิวเตอร์แล้วก็คลาวด์นะครับอยู่ที่สัดส่วน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกที่เหลือก็จะเป็นรายได้อื่นๆของเขา โดยที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับก็คือหุ้น แจ๊ส ก็ถืออยู่ที่สัดส่วน สามสิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับผลประกอบการของหุ้น เจ ที เอส นะครับในราย เก้า เดือนปี หกสี่ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่ห้า ล้านบาท กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาถึง สี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม ที่ผ่านมา แล้วก็ตัวบริษัทก็มีกำไรสะสมด้วยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ ก็จะมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิ สิบห้าจุดหกสอง ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดสามหก ล้านบาท หนี้สินส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะครับสำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าล้านบาทโดยประมาณ คิดเป็นค่า ดี อี ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับสำหรับการเติบโตของราคานะในปี หกสี่ ของหุ้น เจ ที เอส นะครับก็เติบโตขึ้นมาถึง หกพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่มีเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ไปลงทุนกับหุ้น เจ ที เอส ตั้งแต่ต้นปี หกสี่ นะครับยาวมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยพอร์ตของเราจะมีมูลค่าประมาณ หก ล้านกว่าบาทเลยนะครับโดยที่ในปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น เจ ที เอส นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น หุ้น เจ ที เอส ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือเขามีข่าวว่าจะไปลงทุนขุดบิตคอยน์นะครับซึ่งเขาก็จะมีการออกหุ้นกู้แล้วก็เงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ตรงนั้นนะครับก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ในการขุดบิตคอยน์ซึ่งก็จะซื้อช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือปีหน้า แล้วก็น่าจะเริ่มขุดได้ประมาณไตรมาสสามนะครับของปีหน้านี้เหมือนจะเป็นเดือนกรกฎาคมหรือเปล่านะเท่าที่ผมเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ ก็มารอดูกันดีกว่านะแต่ปีนี้เนี่ยคือราคาก็ไปไกลแล้วนะครับเติบโตมากถึงประมาณ หกพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าสุดๆเหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ยปีหกสามนะครับจะเป็นหุ้นเดลต้านะปีนี้เป็นหุ้น เจ ที เอส นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเหมือนกันเลยนะ น่าสนใจนะครับปีหน้าจะเป็นหุ้นตัวไหนก็ต้องมาติดตามกันต่อไปจะเป็นในกลุ่มของเทคโนโลยีอีกหรือเปล่านะครับ มารอดูกันดีกว่าสำหรับปีนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันอีกทีก็คือ ปีหกห้าเลยนะครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ